กินส้มแล้วอย่าเพิ่งทิ้งเปลือกนะคะ เอาเปลือกส้มมาทำประโยชน์ได้เยอะมากเลย จะนำไปทำอะไรได้บ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนจะเข้าสู่ SAMSAM THAILAND นะคะ วันนี้เราก็นำเคล็ดลับดีๆ มาฝากทุกคนเลยนะคะ วิธีที่ผ้าทำในวันนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆ ว่าเราสามารถเอาเอาเปลือกส้มมาทำแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็ยังเป็นความรู้ใหม่ที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เมื่อเรากินส้มแล้วก็ให้แยกเปลือกส้มเอาไว้แบบนี้ ในการทำวันนี้เราจะใช้เปลือกส้มทั้งหมดสามลูกนะคะ ถ้าใครอยากใช้มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ นำเปลือกส้มที่เราแกะออกมาแล้ว มาใส่ในภาชนะค่ะ ใครใช้เป็นกะละมังก็ได้นะคะ แล้วแต่ เดี๋ยวเราจะทำการล้างเปลือกส้มให้สะอาดก่อนที่จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใช้ประมาณแค่นี้น้ำนะ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปเลย แล้วก็ล้างเปลือกส้มในน้ำเกลือให้สะอาดเลยค่ะ นำนิ้วลงไปถูๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ถูให้สะอาดเลย ถูให้หมดเลยค่ะ เมื่อล้างในน้ำเกลือจนสะอาดดีแล้ว ก็ให้นำไปล้างในน้ำเปล่า สักหนึ่งน้ำสองน้ำก็ได้นะคะ จากนั้นก็ให้นำเปลือกส้มมาหั่นให้เป็นเส้นๆเลย ใครไม่อยากหั่นให้เป็นเส้นๆเหมือนเราก็สามารถ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าผลส้มนั้นมีวิตามินซีที่สูงมาก แต่เปลือกส้มก็มีวิตามินซีที่สูงมากเช่นกัน และเปลือกส้มก็ยังช่วยดับกลิ่นเหม็น ช่วยไล่ยุงได้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ไม่นำไม่นำส้มไปดับกลิ่นเหม็นหรือก็มาไล่ยุง เราจะเอาเปลือกส้มไปทำเป็นอย่างอื่นนะคะ วันนี้เราก็เอาเปลือกส้มไปหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ให้ทุกคนนำใบน้ำนะคะให้เพื่อนเอาใบน้ำเอา ขวดน้ำมาสองขวดสองใบแบบนี้นะคะแล้วก็แบ่งทำเป็นสองขวดค่ะ จากนั้นก็ให้เปลือกส้มใส่ลงไปในขวดอย่างนี้เลยนะคะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก็พอค่ะไม่ต้องใช้ เต็มขวดนะ เมื่อใส่เปลือกส้มครบทั้งสองขวดแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ให้เปลือกส้มอยู่ที่ครึ่งขวดแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำเบกกิ้งโซดามาเลย เบกกิ้งโซดาที่ใส่ในวันนี้ จะใส่อยู่ที่ประมาณขวดละครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เบกกิ้งโซดาที่นำมาใช้ก็เป็นเบกกิ้งโซดาที่ใช้ทำอาหารทำขนม นำมาใช้ในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้ใช้น้ำลงไป ไม่ต้องใช้เต็มขวดเลยนะคะ ใส่ประมาณนี้พอนะ ประมาณนี้เลยไม่ต้องใช้เต็มขวดทั้งสองขวดเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เบกกิ้งโซดาละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ เมื่อเบกกิ้งโซดาละลายหมดแล้ว ก็ให้ปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้สองวันนะคะ สองวันสองคืนนะคะทุกคน แล้วก็เราก็หมักน้ำส้มในขวดแบบนี้สองคืนนะคะ ตอนนี้ก็ครบสองคืนแล้ว จากนั้นจากน้ำเปลือกส้มสีใสๆก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้แล้ว สีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะนำน้ำเปลือกส้มนี้ที่เราหมักนี้ไปทำอะไรกัน เราจะนำมาใช้แทนน้ำซันไลต์ล้างจานได้บอกเลยนะว่า ได้ผลดีเกินคาดมากเลย เพราะว่าคราบมันหลุดออกไปง่ายมาก แล้วก็ล้างจานได้สะอาดแล้วก็ง่ายมาก ก่อนที่จะใช้ก็เอามาเขย่า แต่อย่าเขย่าแรงไป จากนั้นก็ให้ค่อยๆเปิดฝาออกเบาๆ เรากินอาหารมันมากๆ แล้วก็ก็เอาไปล้าง แล้วก็รู้สึกว่าเสียงมันสะอาดมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอามา แล้วก็เทน้ำเปลือกส้มลงมาใน ถ้วยเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอามือถูเลย เราก็รู้สึกสะอาดทันทีตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ เราล้างแค่รอบเดียวก็สะอาดมากๆแล้ว ทั้งสองอย่างนะคะ วิ่งรับเลยแล้วเงามาก แล้วก็ไม่มันด้วยนะ ให้ทุกคนดูไกลๆนะคะ เราสามารถเอาน้ำเปลือกส้มมาใช้แทนน้ำยาล้างจานได้เลย ช่วยให้เราประหยัดเงินได้ด้วยนะ แต่ประโยชน์ของน้ำเปลือกส้มก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเลยว่าเราจะนำน้ำเปลือกส้มนี้ไปทำอะไรได้บ้างเลย หากใครเอาน้ำเปลือกส้มนี้ไปล้างจานเพื่อประหยัดเงิน ทุกคนก็ทำปริมาณเยอะก็ได้ แต่ ใครก็เก็บไว้นานๆก็กรองเอาแต่น้ำแล้วก็เปลือกส้มก็ทิ้งไปเลย ส่วนน้ำก็แช่ตู้เย็นไว้ เวลาจะใช้ ก็นำออกมาทีละขวด แล้วก็ค่อยๆใช้ค่ะ แล้วก็ทุกอย่างที่เราล้างลองให้ทุกคนดูนะคะ ไม่มันด้วย แล้วก็สะอาดมากๆ ใช้เพียงแค่เอามือถูอย่างเดียวนะคะ คราบมันๆก็ไม่มีเลย ต่อไปอีกหนึ่งวิธีที่ใช้บ่อยก็คือนำน้ำเปลือกส้มนี้มาเช็ดตามเตาที่มีคราบมันเกาะฝังแน่นจากการที่เราทำอาหารจะช่วยเช็ดคราบมันออกได้ง่ายมากเลย คราบมันต่างๆที่เกาะอยู่บนเตา หลุดออกไปแล้ว ขนาดเช็ดเพียงแค่ครั้งเดียวเอง แล้วก็ค่าเตาของใครสัตว์มันมาก เราก็เช็ดย้ำประมาณ สองสาม ครั้ง ตามเคาน์เตอร์ตามห้องครัวจุดต่างๆ ที่มีคราบมันตามกำแพงที่น้ำมันกระเด็นก็สามารถเช็ดได้เลยนะคะทุกคน เมื่อเช็ดน้ำเปลือกส้มเสร็จแล้วก็เราก็ เซตด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งครั้งก็พอแล้วนะคะแล้วใครคิดว่าวิดีโอนี้ดีก็อย่าลืมแชร์ให้ทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะใครยังไม่รู้ว่าเปลือกส้มมีประโยชน์ยังไงนะคะก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปจนหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะตอนนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ